ไอ้ย่องตรอดพอดไม่ใครจะชัด ด้วยลิ้นขัดแข็งกระด้างเหมือนอย่างใบ เสียงหล่อแหล่แต่เราพอเข้าใจ ด้วยมิได้พูดจามาช้านาน มันบอกว่าข้าชื่อไอ้ย่องตอด เที่ยวเล็ดลอดลืมเลือนเพื่อนสถาน มาอยู่ทำรำเรียนสำเร็จการ เป็นศิษย์ท่านเทวดาวราริศ ให้เที่ยวหาสารพัดสัตว์มีเลือด เอาไปเชือดสูบกินกลิ่นโลหิต ข้ากินเนื้อเสือเหลืองเป็นเนืองนิด ใครข้าตีชีวิตไม่วอดวาย เว้นแต่ตาราหูสู้ไม่ได้ ท่านจับไว้วันนี้ไม่หนีหาย ให้ลักมาข้ากินเสียสิ้นกาย ให้โฉมฉายใช้ข้าต่างภาชี จะชักรถลดเรียวเที่ยวถึงไหน จะชักไปเช่นข้า มารสี กว่าจะหามามาได้ใช่เทวี มาอยู่ที่รำธารสำราญใจ พระโฉมยงทรงฟังให้สังเวช มันถือเพศผีสางต่างวิสัย พลางปรึกษาว่าใครเห็นเป็นอย่างไร มันจะไปเป็นข้าเหมือนภาชี แต่วิสัยใจทมินมันกินเลือด จะดุเดือดดึงดื้อด้วยถือผี ประการหนึ่งซึ่งจะพาไปธานี จะย่ำยีหญิงชายไม่วายปราณ ทั้งสองนางต่างรู้พระครูสั่ง จึงว่าครั้งนี้จะได้ใช้ทหาร จะหาไหนได้เหมือนมันป่าจันบาน ใครร่างผ่านชีวันไม่บรรไร นี่หากแพ้แต่ตราพระราหู จึงยอมอยู่ด้วยดี จะมีใน ทั้งธานีมีศึกจงตรึกไต จะได้ใช้สังหารผ่านภัยริน ประการหนึ่งซึ่งมาในป่านี้ พระบาลีสอนสั่งวังทวิน ว่าโฉมยงนงรักเจ้าแผ่นดิน พบภัยลินร้ายหยาบช่วยปราบปราม แม้นพระไว้ให้พีอยู่ที่ถ้ำ มันจะทำเบียดเบียนเป็นเสี้ยนน้ำ ให้ชี้นำทำใหญ่ยกไปตาม ช่วยปราบปรามพวกผีให้หนีไป นางตัดตอบชอบแล้วลูกแก้วแม่ เหมือนได้แลเห็นทางสว่างไสว ทั้งรอบขอบรู้สว่างมาต่างใจ เหมือนแม่ได้ดวงตาพระภารีแล้วเลี้ยวมาป่าใส ไอ้ย่องตรอดมึงได้รอดชีวีแล้วอย่าหนี ช่วยชักรถอดสาแทนพาชีพาไปที่ทำอยู่ของครูบาแล้วแต่งองค์ทรงสะพายสายกำสาบกระบี่ปราบแปบวับจับเวหา ทั้งพี่น้องสองนั่งในหลังคา นางนั่งหน้าเดินรถดูงดงาม ทั้งพวกไพใจหาญแกว่งควานหอกสะอึกออกนำเสด็จไม่เข็ดขามล้วนมีครูรู้ชำนาญการสงครามบางแซงตามซ้ายขวาเป็นตาริ้วไอ้ย่องตอดสอดมือเข้าถือแอก ออกแต่แรกเร็วกลมดังลมชิวขึ้นภูเขาเรากามันพาพริวทหารหิวหอบวิ่งไม่ทิ้งนายถึงปากถ้ำถรำพันเห็นควันพุ่ง เป็นฝุ่นฟุ้งพวกผี วิ่งหนีหายเสียงคึกคืนตื่นแตกต้องแยกย้ายไม่กำกลายกลัวตราบารมีพวกโยธาโหรันสนั่นก้อง เห็นไอ้ย่องตอดนั่งยังไม่หนี บ่ยอกหยุดฉุดมือว่าชื่อดีพระบุตรีตัดถามตามสงกาพวกมึงไปไหนหมดจึงปลดเล่น ใหญ่ไม่เห็นคูมึงอยู่ในคูหาไอ้ย่องตอดทอดใจ ว่าภัยมาเทวดาโดดหนีไม่มีใคร นางฟังคำซ้ำแลเห็นแต่ศพ ซากฟินทบขามังสังยังจำได้กระดูกหนังยังกลิ้งมันทิ้งไว้จึงสั่งให้เก็บเข้าเผาอัคคีจึงปรึกษาว่าเราเข้ามารบ ปีศาจหลบหลีกกลัวเอาตัวนี้คันว่าไปไกลตาอยู่ธานี กลัวพวกผีมันจะกลับมาจับคน ยุพาว่าถ้าพระองค์จะทรงปราบให้ลาบคาบเขตแคว้นแดนสิงหน อันพวกผีมิได้เห็นเป็นสากล จะใช้คนสัปยุตสุดทำนองควรจะหาอารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถิตถ้ำเขาเป็นเจ้าของเขาโลมลันกันเองคุ้มเคงครองจึงจะต้องตามเล่ประเพณีนางกษัตริย์ตัดตอบชอบแล้วลูกจำจะปลูกสารสาบไว้ปราบผี ด้วยตัวเราเจ้าจังหวัดปัตภีจะมอบที่แดนไว้ให้พระการแล้วเกณฑ์เหล่าชาวบ้านให้หามาให้ประเดียวใจปลูกเสร็จ สำเร็จสารเอาผ้ากรองรองทรงของนงคลานทำเป็นม่านมูลีที่เทวันเครื่องบูชาสารพัดให้จัดตั้งขนมปังเป็ดคู่กับหมูหัน ทั้งเทียนธูปบุปผาสารพันกระแจะจันเจิมเสร็จสำเร็จการนางกษัตริย์ตรัสว่าเวลานี้จะบัดพลีเทวดารักษาศาลถวายกรฟ้อนลำให้สำราญเจ้าตามมารดาฟ้อนจะซ่อนไว้ แล้วจัดแจงแต่งซองพี่น้องน้อยใส่เสื้อสร้อยสอดแซมให้แจ่มใส นางแต่งองค์ทรงกรองทองป่าไพ เสด็จไปหน้าศาลลานชารา ให้ไพ่พร้อมล้อมองค์เป็นวงกว้างทั้งสองนางยืนชะไม้ทั้งซ้ายขวา ประโคมแต่แส่สองกองลงกา นางวลาทอดกรอ่อนระทวย แล้วล่ำร่ายชายฉะประปรายบาทกวัดวาดไว้จังหวะดูสะสวยสองบางอ่อนฟ้อนตามงามระทวยดำเนินหน่วยนาฏกายชะไม้เมียงแล้วลองบวงสวงสารวานวิเวกทั้งทุมเอกอักษรชะอ่อนเสียงเครื่องสังเวยเคยถวายไว้รายเรียงทั้งหมากเมียงมังสาสุราบานบุพพพวงจวงจันคันธรส ทั้งเครื่องสดของเราทั้งข้าวหวานขอศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรงค์องค์พระการมาสิงสารสำหรับช่วยดับร้อนอันแว่นแคว้นแดนดินที่ถิ่นร้ายขอถวายเทเวศเขตสิงคอนช่วยคุ้มครองชนชาติราษฎรให้ถาวรทวนทั่วเกาะรังกาแล้วฟ้อนลำคำนับ อภิวาทสุราศาสตร์เส้นถวายทั้งซ้ายขวา ให้จุดเทียนเวียนโหเป็นโกลาพอเสียงฟ้าฟาดเปลืองกระเดื่องดังเป็นแสงรุ้งพุ่งสว่างขึ้นกลางศาลเห็นพระการกายแดงดังแสงคลั่ง รับสังเวยเนยนมขนมปัง ทั้งหน้าหลังลัคนาเหมือนว่านอนขันอิ่มน้ำอำนวยอวยสวัสดิ์ นางกษัตริย์สุโค สโมสรอันเขตแคว้นแดนไพรพนาดอนจะดับร้อนรับปราบที่หยาบคายต่อปีหนึ่งจึงจะมาลำเป็นคำนับ จะคอยรับเครื่องสังเวยเช่นเคยถวายแม้นไม่มาสามัญจะอันตรายแล้วก็หายสูญวับไปกับตานางระเวงเกงกราบไม่หยาบยามขนานน้ำตามอยู่ที่ภูผา ชื่อพระการศาลเจ้าชาวรังกาจึงเรียกมาตามกันทุกวันนี้อันนามธรรมกะรำพัดอันอุบาทเกิดปีศาจสาบนามไว้ตามที่ ชื่อว่าเขาเจ้าลำประจำปีทุกวันนี้ก็ยังเป็นเช่นโบราณถึงเดือนห้าฝรั่งสิ้นทั้งรายไปถวายวันทาบูชาสารบางบนบานสารกล่าวเจ้าพระการช่วยบันดาลดับร้อนให้ผ่อนเย็นฝ่ายชมยงองค์ละเวงวลาราชปราบปีศาจสิ้นทุกข์ที่คุกเข็น ยังทุละจะประจนกับคนเป็นเห็นจวนเย็นยกทัพขับโยธาเอาเชือกหนังลังท้องไอย่องตอด อย่าให้ลอดลัดไปใต้พฤกษา มันวิ่งหนักชักเชือกให้ช้าช้าพโยธาทันรถบทจร ออกกลางดงลงทุ่งกรุงสิงหน พอพบพลพวกตามลามสรอน นางกษัตริย์ตัดถามความนครแล้วรีบร้อนเข้าเขตนิเวศวัง หยุดประทับรับขุนนางที่ข้างหน้า ทั้งพวกล่าทัพกลับมาคับคั่ง ขอโทษตัวกลัวตายด้วยพ่ายพัง เพราะกำลังหลับทั่วทุกตัวคน นางบัญชาว่าเราไม่เอาผิด ด้วยสุดคิดข้างคับเข้าสับสน เขาจุดเผาเราก่อนเราซ้อนกล จนขังคนเขาไว้ได้เมื่อไฟฮือ พวกเขามีปีเป่าให้เราหลับ จึงเสี่ยงทับโทษใครจะได้หรือ จึงเสียทับโทษใคร จะได้หรือจงช่วยกันผันแปรคิดแก้มือ เราไม่ถือโทษสาเสนาใน แล้วถามข่าวราวเรื่องเมืองพฤกษ์ ทราบว่าศึกยังอยู่วังที่สร้างใหม่ ไม่ตามตีนี่เพราะว่าสัญญาไว้นางเข้าใจจึงแกล้งทำเป็นกำชับ อย่าประมาทราชการท่านทั้งหลายศึกไม่วายแต่ละวันนั้นจะดับเร่งระดมสมทบไว้ลบลับ เร่งกำชับด่านทางอย่าวางใจ แล้วเล่าความตามแตกต้องแยกย้ายคนทั้งรายเวทนาน้ำตาไหล นางเรียกบ่าวชาวป่าด้วยอาลัยมาโปรดให้เสื้อผ้าสารพัน ทั้งเงินทองสองพันแนกแจกชาวบ้านทั้งลูกหลานเล็กใหญ่อยู่ไพศาล พวกโยธีดีใจได้รางวัลต่างพากันกราบก้มบังคมลานางสั่งให้ไอ้ย่องตอดอยู่ตึกกว้างเกณฑ์ขุนนางกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงรักษา ให้สูบเลือดเชือดกัดตามอัจฉากินอุดลาควายวัวตัวละมือ ทั้งหมูแพะแกะเหล้าเก้ากระสิบ มันกินดิบดูเหมือนเช่นเป็นกระสือฝ่ายทหารการศึก ได้ฝึกปือจะแก้มือเมืองผลึกยังตึกความพอเสร็จคำลำสั่งพระสังฆราชมานั่งอาจเอะตะลึงแล้วจึงถามไปเสียทัพอัปลาลาสงครามใหญ่งดงามกว่าแต่ก่อนร่อนชะไร หรือไปรบพบรักจึงหนักหน่วงไม่ล่อลวงล้างศึกนึกชะไหน ดูผ่องขาวราวกับจิตสนิทในหรือกับใจโลเลเพราะโลกีนางละเวงเกงกราบไม่หยาบยามแล้วเล่าความตามรบจนหลบหนีแต่ไม่บอกออกว่าเธอพาทีกลัวเป็นที่กินแหนงแคลงหรือไทยเล่าแต่ความตามได้กินดินทนัน จึงผิวพรรณผุดละอองให้ผ่องใส พางเฉือดชิ้นดินทนันออกทันใด ถวายให้พระฉันแล้ววันทา ทำถามลองของนี้กินดีนัก ไม่รู้จักต้นรากหลากหนักหนา บาทหลวงดูรู้ความตามตำรา จึงบอกว่าของอยู่ในใต้แผ่นดิน กำหนดนั้นพันปีผุดทีหนึ่ง เสียงดังตึงแตกฟุ้งจะรุงกิน เกิดตรงไหนไอเหงื่อเหมือนเกลือดิน พื้นแผ่นดินก็เป็นโป่งขึ้นตรงนั้น มนุษย์เราชาวเมืองเรียกเกลือโป่ง เพราะปอดโปร่งปวกกินดินทนัน ได้ผลกินกินเนื้อเหมือนเจือจัน บอกแล้วฉันชิมหวานสำราญใจ ในขณะพระกำลังยังนั่งพูด พอมีทูตถือสารมาขานไข เป็นข้อความตามธุระพระอภัย แต่ไม่ให้สารสำคัญนั่นเข้ามา นางรู้แจ้งแกล้งสั่งให้ยั้งหยุด บาทหลวงสุดสงสัยจึงให้หา ต้องตามคำนำทูตเข้าวันทา แล้วเปิดตรากองลานออกอ่านความ ในสาราว่าพระองค์ทรงสวัสดิ์ สืบกษัตริย์ศาสนาภาษาสยาม มาหยุดยั้งฝั่งสมุทรหยุดสงคราม เพราะมีความเสน่หาให้อาวรณ์ คิดถึงวันสัญญาเวลาดึก มิได้นึกแหนงนายสายสมร เจ้ารับเนตรเชษฐานิราจร ถึงยามนอนนึกสะอื้นทุกคืนวัน คิดถึงคำลำว่าต้องอย่าทับ ไม่ลืมรับวันน้องประคองควัน มิรู้สิ้นกินเนื้อเหมือนเจือจัน สารพันพิศวาสเพียงบาดตา ถึงอยู่ไกลใจนึกลำลึกถึง เปรียบเหมือนหนึ่งแนบชิดกนิษฐา แม้นตัวตายหมายจะฝังไว้ลังกา แม่วันลาละฉันให้ลั่นจวน หรือลืมคำทำสัตว์มัทุรส เกินกำหนดนึกคอยละห้อยหวน จะหน่ายแหนงแข้งใจก็ไม่ควร หรือประชวนจะมาพยาบาล ขอขึ้นบกยกตามสามสวาท พอชมราชนิเวศเขตสถาน จะทำสัตว์มัทุรสพจมาน ตามโบราณรวมจังหวัด ปัตภี ไม่ลบพุ่งมุ่งไม้ทำลายล้าง จะสืบสร้างเสน่หามารสี แม่เหมือนเพชรเม็ดเท่าเขาคีรี แม้นไม่มีเรือนทองก็หมองนวล ถึงมียศงดงามแต่ยามตื่น ไม่แช่มชื่นเช่นเจ้าของคลองสงวน งามละม่อมจอมขวัญอย่ารันจวน จงคิดควรทำสารที่อ่านเอ่ย นางฟังคำวามไว้หรือไทยวัน ให้อัดอั้นอายเอกคเนกเชย บาทหลวงว่าข้าคิด ไม่ผิดเลย แต่พอเอ่ยออกก็เป็นเห็นไหลฟัน จะคิดรักกันอย่างไรเจ้าไม่บอก ทำย้อนยอเกกมาเลกพูดเสกสรร มาปดเล่นเป็นสนุกทุกคืนวัน เมื่อรักกันแล้วก็นางมาพลางพระ ยุพยงทรงฟังพระสังฆราช เชิงฉลาดไหววาสาธุสะ อันทำศึกนึกจะได้ชัยชนะ มิใจจะจงใจเป็นไมตรี แต่จวนตัวกลัวกำลังจะพลั้งเพลียง จึงหลีกเลี่ยงลวงรอแต่พอนี้ ประการหนึ่งซึ่งมีหูอยู่อย่างนี้ จะหนีปีเห็นไม่ได้จนใจจริง